สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอกชัย ศรีวิชัยปลงผมบวชเจนนี่ร่วมอนุโมทนาบุญพ่อเมื่อวันที่แปดมีนาคมที่วัดท่าแคหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเอกชัย ศรีวิชัยหรือนายบุญรอบศรีวิชัยอายุห้าสิบแปดปีนักร้องนักแสดงและผู้กำกับหนังชื่อดังได้เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายโดยมีคุณแม่เรียงศรีวิชัยอายุแปดสิบสองปีมารดานั่งรถเข็นเข้าร่วมพิธีพร้อมด้วยญาติพี่น้องที่สนิทเหล่าศิลปินประกอบด้วยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นบอสวงกลมไพศาลขนหนูพระเอกจากเรื่องสะพานรักสารสินแอมซีทูยาวนายงธงทองแดงตลอดจนบรรดาแม่ยกที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศเข้าร่วมในพิธีจำนวนมากในช่วงเช้าพิธีเริ่มจากแม่เรียงมารดาของเอกชัยปลงผมให้ต่อด้วยญาติญาติและแม่ยกเข้าแถวร่วมปลงผมกันอย่างคับคั่งจากนั้นเอกชัยเปลี่ยนชุดหน้าเข้าสู่พิธีแก้บนหน้ารูปเหมือนพ่อขุนศรีศรัทธาต้นกำเนิดมโนราที่ประชาชนทางภาคใต้ให้ความเคารพและศรัทธาขึ้นชื่อหรือเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลประดิษฐานรูปเหมือนภายในวัดท่าแคจนเป็นที่มาของการที่เอกชัยได้บนบานศาลกล่าวต่อหน้ารูปเหมือนพ่อขุนศรัทธาโดยขอให้แม่เรียงซึ่งเป็นมารดาที่ไม่สบายหนักก่อนหน้านี้หากแม่เรียงมีอาการดีขึ้นเอกชัยจะอุปสมบทให้กับพ่อขุนศรัทธาซึ่งล่าสุดแม่เรียงมีอาการดีขึ้นเป็นลำดับเอกชัยจึงเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อการแก้บนดังกล่าวจากนั้นเริ่มจัดขบวนแห่นาครอบโบสถ์สามรอบสร้างความสนุกสนานให้กับเหล่าญาติและแม่ยกสร้างความปลื้มปิติกันอย่างทั่วหน้าสำหรับพิธีอุปสมบทในครั้งนี้มีพระครูสุตธรรมวิพัชอนันต์เป็นพระอุปัชฌาย์โดยเอกชัยได้รับฉายาว่ากิตติสาโรแปลว่าผู้มีเกียรติเป็นสาระนอกจากนั้นพิธีบวชแก้บนของเอกชัยในครั้งนี้ได้มีเด็กชายธนกฤษคงเขียวอายุเก้าขวบหรือที่รู้จักกันในนามมโนรากฤตหลานบุญธรรมที่เอกชัยได้ให้การอุปการะเลี้ยงดูร่วมบวชเณรเพื่อเป็นการแก้บนให้กับย่าเรียงเช่นเดียวกันซึ่งจะบวชเป็นเวลาสามวันกำหนดลาสิกขาวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งนี้ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับและขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ